คนเลี้ยงวัวกับสาวนักถักทอ นานมาแล้วบนท้องฟ้า มีสาวโสดแสนสวยชื่อเวกานางเก่งด้านการทอผ้า นางอยู่กับพ่อแม่ที่เป็นราชากับราชินีของสวรรค์ มันสวยไหมท่านแม่ สวยเหมือนพระจันทร์เลยลูก เวกาเป็นที่รักของทุกคนเพราะนางมีนิสัยที่อ่อนโยน
คนที่ได้สมรสกับนางจะโชคดีที่สุด
วันหนึ่งตอนนางทอผ้าอยู่ นางได้ยินเสียงขลุ่ยจากระยะทางไกล ว้าว ทำนองเพราะมาก มันมาจากไหนกันนะเนี่ย หลายวันผ่านไป เวก้าไม่ได้ชอบมันเท่านั้น เวก้าเริ่มสงสัยขึ้นเรื่อยๆ เพราะทำนองแสนเพราะมันลอยมาทุกวัน ครั้งนี้ข้าจะรู้ให้ได้ว่าใครเป่าขลุ่ยแสนเพราะนี่นะ เวก้ากระโดดขึ้นเมฆเสาะหาทั่วฟ้าหลังจากนั้นนางก็รู้มันมาจากโลกแน่ๆ เวก้าลงมาบนพื้นโลกตามเสียงนั้นมา เมื่อนางลืมตา นางตกใจนางเจอต้นมรกตตรงหน้ามีชายแสนหล่อที่กำลังเป่าขลุ่ยอย่างมีความสุข เวก้าแสนทึ่งที่ได้ยินเสียงดนตรีแสนเพราะอยู่ตรงหน้าของเธอ เจอสักที เวก้ายืนนิ่งจนชายคนนั้นเล่นจบเขาลืมตาขึ้นมาแล้วตกใจที่เวก้ายืนอยู่ตรงหน้าเขา
โอ้ เออ สวัสดีครับ เออ <clears throat> มีอะไรให้ข้าช่วยหรือเปล่า
ข้าตามเสียงขลุ่ยของเจ้ามา ข้าได้ยินมันทุกวันจากข้างบน
โอ้ เออ มันดังไปสินะ ขอโทษทีนะครับที่รบกวนท่าน ข้าจะเล่นเบาๆก็แล้วกันนะในครั้งหน้า
โอ้ไม่ไม่เลย ข้ามาจากบนฟ้า ข้ามาหาเจ้าเพื่อที่จะขอบคุณเจ้าที่เล่นดนตรีแสนเพราะ เจ้าทำให้ข้าอารมณ์ดีทุกวันเลย มาสิ ข้าจะแนะนำตัวเองนะ ข้าชื่อว่าเวกา คนเรียกข้าว่านางทอผ้าแห่งท้องฟ้า แล้วเจ้าล่ะ
เออเออคุณครับ เออไม่สิ เจ้าหญิง ขอบคุณจริงๆที่ท่านมาบนโลกมาหาหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่มีทางเลือก ใช่แล้วหม่อมฉันชื่อเอาแต่ หม่อมฉันเป็นคนคุมฝูงวัว หม่อมฉันเล่นดนตรีให้เหล่าวัวฟังตอนที่มันกินหญ้า
เอาแต่ชื่อของเจ้าเพราะและก็เล่นขลุ่ยเพราะด้วย ข้าอยากจะช่วยเจ้าโดยการตอบแทนเจ้า ต้องการอะไรบอกมาได้เลย ข้าจะมอบมันให้กับเจ้า
ไม่ไม่เออหม่อมฉันไม่ต้องการอะไรเลย ขอบคุณนะ
เจ้าต้องการแน่ๆ คิดดีๆสิ พรุ่งนี้ข้าจะมาหาใหม่นะ เวก้ากลับขึ้นฟ้าทำให้เอาแต่สับสน วันถัดมาเวก้ามาหาอีกรอบเอาแต่เล่นขลุ่ยของเขาเหมือนปกติและเมื่อเขาเล่นเสร็จเขาก็เห็นเวก้าทอผ้าอยู่ตรงหน้าของเขา
โอ้ คุณครับ เออเออไม่สิเจ้าหญิงข้าหมายถึง
เวก้าเรียกข้าว่าเวก้าข้าอดใจมานั่งตรงหน้าเจ้าไม่ได้ขลุ่ยมันเพราะมากตอนอยู่ใกล้
ขอบคุณ
ๆคิดหรือยังว่าเจ้าต้องการอะไร อย่าปฏิเสธนะข้าอยากช่วยมันเป็นการแสดงความขอบคุณ
เออ หม่อมฉันมีวัวเก้าตัว และน้องสาวหม่อมฉันอยากจะให้หม่อมฉันเอาวัวสิบตัวกลับบ้านไม่งั้นหม่อมฉันจะไม่ได้กินอาหารค่ำหม่อมฉันไม่รู้จะเอามาจากไหน ถ้าท่านต้องการจะตอบแทนหม่อมฉัน ช่วยหม่อมฉันหาวัวก็ได้นะ
ก่อนที่เอาแต่จะพูดจบเวกาก็เสกวัวให้กับเขา
ฮะ ท่านทำได้ยังไง
ข้าดีใจที่เจ้าได้สิ่งที่ต้องการนะแล้วเรื่องมื้อค่ำเราไม่กินมื้อค่ำกันนะ วันนี้เจ้าไม่ต้องห่วงเรื่องกลับบ้านเลยทั้งสองกินอาหารค่ำด้วยกันเย็นนั้น หลังจากนั้น เวก้าก็ลงมาบนโลกจนติดนิสัยมาฟังเขาเล่นเพลง พวกเขาเริ่มใช้เวลาด้วยกันมาสนุกด้วยกัน ข้านึกไม่ออกว่าไม่มีเจ้าจะเป็นยังไง
เหมือนกันเลย เวก้า
ตอนนั้นทั้งสองรู้ตัวว่าพวกเขารักกันมากๆระหว่างนั้นบนท้องฟ้าแม่ของเวก้าได้แต่วุ่นใจ เวก้าไม่ได้ใช้เวลาบนฟ้านานแล้ว นางลงไปบนโลกทุกวันเลยนะ
นางอาจจะชอบทุ่งดอกไม้ก็ได้นะตอนนี้ฤดูใบไม้ผลิ
ไม่ใช่เลยล่ะ เวก้าเล่าให้ข้าฟังทุกเรื่อง แต่ครั้งนี้นางไม่เล่าให้ข้าฟัง
แล้วมันอะไรล่ะ
โอ้พวกคุณพ่อนี่โง่เหมือนกันนะบางทีข้าเลยอยากจะต้องหาคำตอบไงแม่ของเวก้าเรียกคนส่งสารจากท้องฟ้านางบอกให้เขาจับตาดูเวก้าครั้งหน้าที่นางลงไปบนโลก วันถัดไปที่นางลงไปเขาตามไป และเขาทึ่งมากที่ได้เห็นเวก้ากับคนเลี้ยงวัว เขาจึงรีบกลับไปรายงานในสิ่งที่เขาเห็น
ราชินีหม่อมฉันเสียใจด้วยแต่ว่าเหมือนกับว่าเจ้าหญิงจะใช้เวลากับคนเลี้ยงวัวตลอด
อะไรนะ
ใช่แล้วราชินีหม่อมฉันเห็นเจ้าหญิงกับคนเลี้ยงวัวแต่ท่านดูมีความสุขมากหม่อมฉันไม่เคยเห็นแววตาท่านประกายขนาดนี้มาก่อนเลยเหมือนกับว่านางมีความรัก
เทพธิดาจะไปรักกับคนเลี้ยงวัวสามัญชนได้ยังไงกันข้าจะไปคุยกับนางตอนนางกลับบ้าน ตอนนั้นดึกแล้วเวก้ากอดบอกลาเอาแต่แล้วกลับขึ้นฟ้าไป เมื่อมาถึงนางเห็นแม่นางรออยู่เหมือนกับว่าเจ้าจะชอบพื้นโลกสินะ โลกสวยงามมาก และเราเหล่าเทพรู้ดีมากกว่าอะไรคะ ใช่เลยแต่มีคนคนหนึ่งที่เจ้าไปหาบ่อยๆบอกมาว่าเขาคือใครโอ้ท่านแม่ท่านรู้เรื่องทุกอย่างแล้วเหรอ ใช่แล้ว ข้าอยากจะให้ท่านรู้จักเขาเขาเน่ะชื่อเอาแต่และข้าก็รักเขา รักเหรอรักกับคนเลี้ยงวัวนี่นะอย่างโง่นะลูก เจ้ารักกับคนเลี้ยงวัวไม่ได้จะเป็นเทพธิดาสวรรค์นะ แล้วมันทำไมล่ะคะท่านแม่เขาเข้าใจข้าเขาเป็นห่วงข้าและเขาเจ้าแค่ทำตามอารมณ์เวก้า ข้าไม่อยากจะฟังเรื่องนี้แล้ว จากวันนี้เจ้าจะไปที่โลกไม่ได้อีก แต่ท่านแม่ แม่ทำกับข้าไม่ได้ ข้าไม่อยากจะฟังอะไรทั้งนั้นเจ้าจะต้องลืมคนเลี้ยงวัวและทำงานถักทอของเจ้าต่อ และตอนนั้น แม่ของนางก็ห้ามไม่ให้นางไปเจอกับเอาแต่ วันถัดมาเอาแต่มากับฝูงวัวของเขาแต่เขาไม่ได้เจอกับเวก้า
นี่มันแปลกนะที่เวก้ายังไม่มา
ในตอนนั้นวัวตัวที่สิบที่เวก้าให้เขาก็มาหาเขาแล้วก็เริ่มพูด เอาเอาแต่ข้าขอโทษจริงๆเสียใจด้วยที่เวก้าไม่มา
นี่เจ้าพูดได้เหรอ
โอ้แน่นอนข้าเป็นวัวของเวก้านะข้าไม่ใช่แค่วัวกินหญ้าทั่วไป ข้ามากับพลังวิเศษ
ว้าว
ฟังข้าดีๆนะเอาแต่ เหมือนกับว่าเทพธิดาเวก้าจะโดนห้ามครอบครัวเขาไม่ชอบที่เจ้าสองคนรักกันตอนนี้นางโดนห้ามไม่ให้มาที่โลก
โอ้ไม่นะ ข้าจะต้องไปที่นั่นทันที ข้าไม่มีพลังวิเศษข้าเป็นแค่คนเลี้ยงวัวแค่นั้นเอง
เออเออเจ้ากำลังประเมินตัวเองต่ำไปเจ้าไม่รู้เลยว่าพลังใจมันช่วยอะไรได้บ้างมันมีอำนาจมากกว่าที่เจ้าคิด อยากจะดูไหมล่ะว่าเจ้าทำอะไรได้ เอานี่นี่คือรองเท้าวิเศษที่จะช่วยเจ้าขึ้นสวรรค์ได้ถ้ารักเจ้าไม่แท้จริงก็ปีนยากนะ
ความรักของข้าต่อเวก้าคือเรื่องจริงข้าสามารถทำทุกอย่างได้เพื่อนาง
เอาแต่ใส่รองเท้าที่วัวมอบให้ทั้งสองขึ้นฟ้าไป วัวได้แต่ทึ่ง ที่เอาแต่นั้นขึ้นสวรรค์ได้อย่างง่ายมากๆนั่นแหละรักแท้แหละนะเอาแต่ไปถึงสวรรค์อย่างง่ายดายและได้เห็นเวก้านั่งหน้าวังอยู่คนเดียว
เวก้า
เอาแต่ เอาแต่กับเวก้ากอดกันอย่างมีความสุขตอนนั้นแม่ของเวก้ากับพ่อเดินมาเจอทั้งสองอะไรมันบ้ากันไปใหญ่แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างค่ะ พ่อของเวก้าแยกทั้งสองด้วยการเสกทางช้างเผือกมากั้นพวกเขา ไม่นะ ทั้งสองโดนแยกจากกัน พวกเจ้าจะไม่ได้เจอกันอีกเลย หลังจากได้ยินแบบนั้นเวก้าร้องไห้นางร้องหนักมากจนโลก เจอฝนครั้งใหญ่จนน้ำท่วมหลังจากที่ได้เจออะไรแบบนั้นนกแม็กพายบนโลกก็เริ่มมารวมตัว
ถ้าฝนตกแบบนี้อีกวัน เมืองนี้น้ำท่วมแน่
ข้าได้ยินจากวัวว่านี่คือน้ำตาของเวก้าเอาแต่กับเวก้าโดนแยกกัน
เราต้องทำอะไรบางอย่างนะ เรามารวมตัวกันขึ้นฟ้ากันเถอะ
แม็กพายมารวมตัวกันแล้วบินขึ้นฟ้า พวกเขาบินไปหาเวก้ากับอัลแตร์ พวกมันเกาะตัวกันสร้างตัวเป็นสะพาน
เทพธิดาเวก้าอย่าร้องเลย เรามาถึงสวรรค์นี้มาช่วยท่าน เรามาสร้างสะพานให้ท่าน ความรักของท่านจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริง
อัลแตร์กับเวก้าดีใจมากที่นกแม็กพายสร้างสะพานให้พวกเขา พวกเขารีบวิ่ง ไปหากัน
โอ้ ข้าคิดถึงเจ้ามากเวก้า
ข้าดีใจที่ได้เจอกับเจ้าอีกอัลแตร์ เวก้ากับอัลแตร์มาเจอกันบนสะพาน ถึงอย่างนั้นนกแม็กพายเริ่มกระพือปีกจนเหนื่อยแล้ว
ข้าต้องกลับไปบ้านไปหาเด็กๆ ข้าต้องนอน
ปีกของข้าล้ามาก
เรามาทำแบบนี้ปีละครั้งกันไหม วันที่เจ็ดของเดือนที่เจ็ดเหมือนกับวันนี้ เรามารวมตัวกันให้ทั้งสองเจอกันอีก
แบบนั้นดีเลยดีกว่าไม่ได้เจอกันเลย
ใช่แล้วล่ะ
แค่นั้นอัลแตร์กับเวก้าจะมองหน้ากันตลอดปีแล้วมาเจอกันปีละครั้งทุกๆวันที่เจ็ดของเดือนเจ็ดจนวันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคมญี่ปุ่นก็ยังฉลองวันทานาบาตะเพื่อให้ดาวทั้งสองอัลแตร์กับเวก้ามาเจอกันอีก